สวัสดีพี่ๆน้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางนะครับฮานอยประจำวันจันทร์ที่ 17 มิถุนายน 67 ในสมาชิกนะครับมาพร้อมกับอากาศที่สดชื่นในสมาชิกนะครับตอนนี้ฝนตกปล่อยๆนะครับอยู่ข้างนอกเนาะนะครับก็เดินมาที่ขอสวัสดีนะแม่ๆพี่ๆสมาชิก FC ครับประจำนครสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทางฮานอยวันนี้ในมาชิกนะครับก็สู้กันต่อตามกันต่อกับแนวทางฮานอยผมในมาชิกนะครับเนาะสำหรับแนวทางฮานอยผมนี่มีให้เป็นประจำทุกวันในมาชิกสำหรับแนวทางฮานอยยังไม่ได้หยุดเลยนะครับ นะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะมาชิกสำหรับแนวทางฮานอยอย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยเนาะนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ๊งๆไว้ด้วยนะที่มาชิกเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆที่มาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางเด็ดๆแล้วก็ปุ๊บๆปังๆจะบอกทีก็เต็มที่ทุกครั้งนะเต็มที่ทุกๆแนวทางสำหรับแนวทางผมในมาชิกนะครับแนวทางไหนเดินดีเดินต่อนะมาชิกแนวทางไหนเดินไม่ดีปรับแต่งแก้ไขนะไม่นิ่งนอนใจแต่อย่างใดทุกๆแนวทางแล้วก็ทุกๆช่องทางด้วยนะมาชิกนะครับเนาะนะครับโอ้โหเมื่อวานนี้มาชิกเอ้ยนะครับเนาะลุ้นรัฐบาลไทยเมื่อวานนี้นะครับเนาะ นะครับเนาะ นะครับ ผมไลฟ์สด รัฐบาลไทยให้ช่วงเช้าในมาชิกนะครับเนาะ7 โมงถึง2 โมงนะเมื่อวานเนี่ยผมไลฟ์สดถ้าใครได้มาชมผมไลฟ์สดเนาะนะครับเมื่อวานเนี่ยผมไล่สถิติกลางวันให้ด้วยนะครับสำหรับรัฐบาลไทยผมไลฟ์สดเมื่อวานนี่แหละมีที่มาชิกก็ได้ชมกันเยอะ นะครับผมบอกว่ารัฐบาลไทยนะผมบอกว่าศูนย์ลงนะครับเนาะให้ระวังศูนย์ด้วยนะครับผมบอกว่าให้ระวังศูนย์ด้วยเพราะว่าศูนย์วันอาทิตย์นี่ศูนย์ติดมาทุกครั้งนะครับเฉพาะวันอาทิตย์นะครับกลางวันนะพูดถึงกลางวันเนี่ยนะครับหน้าไลฟ์สดผมเมื่อวานผมก็บอกว่าให้ระวังศูนย์ด้วยนะครับสำหรับรัฐบาลไทยศูนย์มาจริงๆในมาชิกนะครับเนาะศูนย์ติดมาตลอดนะในรอบวันอาทิตย์นะครับตั้งแต่ปี66ผมไล่ กลางวันให้นะสำหรับรัฐบาลไทยก็สู้กันต่อในเสาร์อาทิตย์นู่นแหละในมาชิกที่ผมจะมาลงคลิปให้นะครับอย่าง ช้านะครับอย่างเร็วอาจจะเร็วกว่านั้นนะครับเนาะนะครับนะครับวันนี้ก็มีทางสายด่วนลาวพัฒนาด้วยนะมาชิกนะครับวันนี้ก็มีทางสายด่วนลาวพัฒนาด้วยนะครับและก็ ลาวพัฒนาด้วยสายด่วนก็19 นาฬิกา6 โมงครึ่งเป็นต้นไปนะมาชิกนะครับเปลี่ยนเวลา6 โมงครึ่งเป็นต้นไปนะสำหรับไลฟ์สดสายด่วนลาวพัฒนานะห้ามพลาดเด็ดขาดจะน่าจะเต็มแน่นอนนะครับแล้วก็ลาวพัฒนาก็10 รอบติดนี่ก็ น้ำเนาะหวังว่าวันนี้คงจะเป็นวันดีๆนะครับสำหรับวันนี้เนาะสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับเป็นรอบที่ 11 ในมาชิกสำหรับใครจะเข้าห้องเรียนก็นะครับคอยติดตามกันในมาชิกนะเนาะนะครับมาตามฮานอยกันต่อในมาชิกนะครับผมเนาะวันนี้มีแนวทางเรื่องทุกปู่ กุมารไข่ด้วยเด้อมาชิกนะครับจะมาขอพรกันด้วยนะครับสำหรับในนี้หน้าไลฟ์สดเนาะขอพรตะไข่ด้วยนะครับทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางเด้อการนำเสนอสู่คำนวณตัวเลขประกอบการพิจารณากับแนวทางฮานอยตัวเลขทั้งหมดคัดตัวเด่นมาจากแนวทางสูตรในมาชิกนะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งผมให้เป็นมัดรวมนะมาชิกนะครับสลับแนวทางผมนะผมไม่ได้แยกหน่วยให้นะมาชิกไม่สะดวกเนาะไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับนะพูดให้ครบนะมาชิก นะครับต้องพูดให้ครบไม่งั้นมันจะขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปนะครับเนาะนะครับ วันนี้ในสมาชิกนะครับ วันที่17เนาะเมื่อวานวันที่16ในสมาชิกของผมผ่านพ้นไปด้วยดีสำหรับในทางรัฐบาลไทยมาในตัว5กับ0นี่มานะสมาชิกสำหรับรัฐบาลไทยเนาะนะครับ วันที่16นะผมให้7กับ0ในสมาชิกนะครับเป็นมัดรวมนะครับผมให้เป็นมัดรวมนะเทียบเคียงสีน้อยน้อยกินนะพิเศษปกติแล้วก็ VIP เด้อนะครับสำหรับ พี่สมาชิกที่มาติดตามมาอย่าลืมปักคอมเมนต์ไว้ด้วยนะเวลาผมไลฟ์สดสายด่วนเราพัฒนาจะได้ไม่พลาดนะครับจะได้ระบบจะได้แจ้งเตือนถึงมือถือสมาชิกนะครับเนาะสำหรับพี่สมาชิกที่มาติดตามใหม่นะครับ น้อยกิจนะครับดูกระชากที่1ก่อนเด้อนะครับกระชากที่1ก่อนเนาะ ใจร่มๆนะค่อยๆไปนะครับ เช้าๆมาตอนนี้ยังไม่ได้ยินเสียงนกร้องนะเพราะฝนตกนะครับเนาะนะครับ73755นะครับ73755สำหรับกาชาติ แม่เอ้ยนะครับมาในตัวเน้นเลยกาชาติเนี่ยนะครับเนาะครับอันนี้กาชาตินะ เดี๋ยวนี้ก็จะแถมกาชาติให้เรื่อยๆแต่มันไม่ได้สรุปผลในนี้นะอันนี้กาชาตินะฟังเสียงผมเอาเนาะ กาชาติจะอยู่ในห้องเรียนได้นะครับตัวเน้นเลยนะกาชาติต่อกาชาติเลยนะมาชิก นะครับสำหรับแนวทางผมเนาะนะครับ55ไม่ลงเนาะแต่เบิ้ลลงนะครับแล้วก็นอยกิจในมาชิกนะครับ64932นะ7กับ0เรียบร้อยเลยนะครับเฉพาะกิจปิดไปนะครับ7กับ0เนาะแล้วก็พิเศษนะครับ99710นะครับเบิ้ลหน้าเฉยเลยนะเนาะ0ลงนะแต่ลงไม่ถึง10นะครับไปถึงแค่04นะครับ0ลงนะครับ สำหรับสายรูดนี่โชคดีอยู่นะครับแล้วปกตินะครับเนาะ59713เนี่ยมาเช็ค59713มีไหม97ไปไม่ถึงอีกนะแม่เอ้ยนะครับเนาะ นะครับไปไม่ถึงอีกนะครับได้7อยู่นะครับ แล้วก็13 13ไม่มีนะครับ13ไม่ได้จับเนาะนะครับ มาในตัวเด่นนะสำหรับใส่วิ่งใส่รูดนะครับแล้วก็ VIP นะครับ VIP นี่นะครับ66036นะครับ0ลง60มาในตัวกลับนะมาชุดนี้นะ VIP นะ นะครับ เมื่อวานนี้เป็นเบิ้ลหน้าหมดเลยนะครับเนาะเมื่อวานเป็นเบิ้ลหน้าหมดเลย36ไม่มีนะครับนะครับเนาะ เบิ้ลไปลงหน้านี่มาเช็คสำหรับทางเบิ้ลเนาะนะครับมาชุดนี้ในรอบ VIP นะครับเนาะ <laughs> น้ำมันหมดก่อนหรือเปล่านะมาเช็คบางคนเนาะนะครับ นะครับ สรุปก็คือเมื่อวานที่มาเช็คถ้าใน3พี่น้องนี่ก็จะมาที่6006มาในตัวกลับนะถ้าใครตามเมื่อวานก็จะโชคดีไปถ้าใครตามกาชาก็มาที่73เนาะนะครับแต่ว่าตัวเด่นเนี่ย07นี่0นี่ก็ลงนะครับตั้งแต่พิเศษแล้วนะครับเนาะก็ทำเต็มที่แล้วสำหรับเมื่อวานนะพี่สมาชิกนะครับเนาะก็ดีใจกับพี่สมาชิกผู้โชคดีด้วยสำหรับเมื่อวานเนาะนะครับนะครับเนาะแต่ในทางเบิ้ลนี่ฮานอยนะครับไม่มาเบิ้ล1 2 3ไม่มาเบิ้ล3วันเลยนะสมาชิกสลับในทางฮานอยเนาะนะครับเบิ้ลไม่ลง3วันเลยนะเวลามันไม่มามันก็ไม่มานะมันไหลมันก็ไหลนะสำหรับฮานอยสังเกตดูนะครับเนาะตั้งแต่วันที่13นะเบิ้ลไม่ลงนะครับวันที่13นี้เบิ้ลลงเป็นครั้งสุดท้ายนะสมาชิกนะครับเนาะสำหรับแนวทางฮานอยนะ นะครับเนาะ จะได้ประกอบเป็นแนวทางไปวันที่13เบิ้ลลงเป็นรอบสุดท้ายนะนี่เริ่มโผล่มาแล้วในกระชากแล้วอ่ะนะครับตามกันต่อสำหรับวันนี้ได้มาชิก นะครับเหนื่อยก็พักรักกันไปต่อนะครับเนาะอย่าลืมปักคอมเมนต์ไว้ด้วยเด้อสำหรับที่มาชิกที่มาติดตามใหม่ วันนี้มีแนวทางที่ทุกกุมารไข่ด้วยนะใครชื่นชอบก็อย่าลืมติดตามรับชมแนวทางมงคลเนาะนะครับ ฮานอยวันนี้นะครับ ฮานอย นี่เป็นสูตรเป็นทางนะมาชิกในทางมีเข้ามีหลุดเด้อแต่เต็มที่ทุกครั้งนะสำหรับในทางผมนะครับ วันที่ 17/6/67 ผ่านไปแล้วกับเวทีใหญ่รัฐบาลไทยบ้านเราเนี่ยมาชิกนะครับเนาะนะครับโอ้โหกว่าจะมาได้เนี่ยนะครับมาในตัวรูดตัวเด่นนะที่มาชิกนะสำหรับรอบนี้ยังไม่หลุดสักทีเดียวนะสำหรับในทางรัฐบาลไทยก็ตามกันต่อ นะครับเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันต่อรัฐบาลไทยเนาะนะครับ มาดูตัวเด่นนะครับ <coughs> สลับสายวิ่งสายรูดนะ เด่นผมว่าตัวนี้นะวันนี้นะครับ2กับ7เด้อนะครับ2กับ7 7กับ2นะชื่นชอบแค่ใบจดไว้นะครับ นะครับ นะครับ แล้วก็2ตัวเด่น2ตัวนะครับจับคู่เด่น2ตัวเนาะนะครับ2ตัวเด่นนะครับ2ตัวเด่นเด่น2ตัวมีนะครับ28นะ29 20นะครับ73นะ74แล้วก็75นะมาชิกระวังเบิ้ลไว้อีกนะเบิ้ลเริ่มโผล่แล้ว นะมาชิกนะครับเบิ้ลไปกระชาติแล้ววันนี้ไม่แน่นะมาชิกในเบิ้ลในรอบวันจันทร์นะครับต้องระวังเบิ้ลไว้ด้วยนะครับปกติผมจะให้ระวังเบิ้ลวันจันทร์ไว้ด้วยนะครับ นะวันนี้น่าจะมีลุ้นสำหรับเดินทางเบิ้ลเนาะนะครับมาดูตัวเน้นผมนี่มาเช็คนะครับเนาะนะครับ2772นี่จะพูดได้เลยแล้วก็28 29 20 73 74แล้วก็75นะครับยังไงขอให้มาในตัวเน้นเด้อยังไงขอให้มาในตัวเน้นเด้อนะครับเนาะ75 57นะแม่นะครับแล้วก็2882นะครับช่วงนี้ระวัง6ด้วยติ๊กไว้ให้ระวังนะครับเนาะเบิ้ลวันนี้นะใครชื่นชอบเบิ้ลระวังเบิ้ลไว้ถ้าไม่ชอบผ่านได้เลยนะนะครับเบิ้ลไม่มา3วันวันนี้มีไม่แน่ นะครับสำหรับแนวทางเบิ้ลขอโชคดีกันสำหรับในชุดจับคู่เด่น2ตัวนะครับเนาะนะครับแล้วก็ในทางเบิ้ลด้วยนะครับเนาะแล้วก็3ตัวเด่นนะ 3ตัวเด่นนะ3ตัวเด่นใน3ตัวมีนะครับ920นะครับ3 7 4นะแล้วก็4 7 5นะครับสำหรับในชุด3ตัวก็3ชุดอีกคือเก่านะครับนะครับเนาะนะครับ เดี๋ยวขีดปากกาสีแดงก่อนนะครับใจร่มๆนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอย้อนอีกรอบหนึ่งนะสมาชิกนะครับสำหรับ แนวทางฮานอยนะสมาชิกนะครับประจำวันที่17นะวันนี้วันจันทร์นะ2772จะพูดได้เลยนะครับเนาะ28 29 20 73 74 75ผมเน้นให้28กับ75นะวันนี้ช่วงนี้ก็ระวัง6 9ด้วยเปิดตีลังกาเนาะให้ระวังเบิ้ลมาอีกนะครับ ตัวนี้นะครับทางเบิ้ลจะลงไหมในรอบวันจันทร์นะสมาชิกนะเนาะนะครับ ตัวเด่นก็จะปลอดภัยนะสำหรับสายวิ่งสายรูดนะสมาชิกขอโชคดีกันนะสำหรับในชุดจับคู่เด่น2ตัวแล้วก็3ตัวเด่นก็มี920 374แล้วก็475นะครับก็จะประมาณนี้สำหรับในทางฮานอยผมยังไงขอให้มา2ตัว3ตัวเด้อวันนี้จะได้พวกปังๆกันนะสมาชิกนะครับเนาะนะครับก็ปล้ำกันทุกวันเลยกับในทางฮานอยนะสมาชิกนะครับเนาะนะครับอ่ะนะครับหวังว่าวันนี้คงจะเป็นวันดีๆสำหรับพี่ๆสมาชิกทุกคนเนาะทางแนวทางลาวพัฒนาแล้วก็ในทางสายด่วนลาวพัฒนาในสมาชิกอย่าลืมนะในทางสายด่วนลาวพัฒนาผมก็จะไลฟ์ หลังจาก 6:30 เป็นต้นไปในสมาชิกเปลี่ยนเวลาละ 6:30 เป็นต้นไปผมจะเริ่มขึ้นไลฟ์แล้วนะครับเนาะหลังจากจบรอบปกตินะเดี๋ยวมาเจอกันแน่นอนสำหรับในไลฟ์สายด่วนลาวพัฒนาจะหนักจะเต็มห้ามพลาดเด็ดขาดสำหรับพี่สมาชิกที่มาติดตามใหม่อย่าลืมปักคอมเมนต์ไว้นะเวลาผมไลฟ์สดสายด่วนระบบจะได้เด้งถึงมือถือที่สมาชิกไม่งั้นไม่เด้งนะสมาชิกนะครับเพราะว่า คนชมดูเยอะกันเยอะเนี่ยบางทีระบบมัน เลิกก็ได้นะครับปักคอมเมนต์ไว้นะครับเนาะนะครับแล้วก็ ขอบคุณนะครับเนาะแม่สุธีแล้วก็พี่ทุกด้วยเนาะนะครับ พี่เปิ้ลด้วยนะครับสมาชิกนะครับอย่างแม่สุธีเมื่อวานก็ ผมนำไก่มาไหว้ให้เรียบร้อยแล้วสำหรับปูตะไคร่นะครับยังไงขอโชคขอชัยกันสำหรับเย็นนี้ในสมาชิกเดี๋ยวมาเจอกันหน้าไลฟ์สดเนาะนะครับเอานะครับโชคดีเป็นของทุกคนในสมาชิกนะครับเดี๋ยวเย็นนี้มาเจอกันไลฟ์สายด่วนลาวพัฒนานะครับเนาะนะครับเดี๋ยวมาพูดคุยกันว่าเป็นอย่างไรสำหรับในทางผมเนาะนะครับอ่ะนะครับขอบคุณทุกการติดตามจากแม่ๆขอบคุณทุกๆกำลังใจและขอบคุณทุกการไลค์การแชร์ด้วยเด้อนะครับโชคดีเป็นของทุกคนนะครับเนาะนะครับ ไว้เจอผมคลิปต่อไปสวัสดีนะครับ
Let it rain. Let me talk to you. Come on. Shawty got the apple bottom.